สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่องอาจิ New Car Family ค่ะ วันนี้อาจิพาทุกท่านมาอยู่กันที่เมืองทองธานีค่ะ ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ และอยู่ในบูธของ King Long ค่ะ จะพาท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มารับชมภาพบรรยากาศภายในงานของบูธ King Long กันค่ะ ใน แบรนด์ King Long ค่ะ จะเป็นตัว กระบะไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หรือว่ากระบะ อี วี ค่ะ ที่เขาบอกว่าสามารถค่ะประหยัดตังค์ในมือได้อีกด้วยค่ะ ตรงนี้ค่ะเขามีให้เลือกถึง สาม รุ่นย่อยเลย ไม่ว่าจะเป็นในรุ่นของหัวกระสือค่ะ ราคาอยู่ที่ประมาณนะ แปดแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ และก็มากับตัว Single Cab ค่ะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นกระบะตอนเดียวค่ะ อยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทค่ะ และในตัว Double Cab ที่อยู่ด้านข้างของอาจีค่ะ คันนี้จะเป็นตัว Double Cab ราคา เก้าแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ทางนี้เป็นราคาประมาณการกันอยู่นะ ใครที่สนใจอยากจะได้รถกระบะ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่ใช้ในเชิงพาณิชย์ค่ะ ไม่ว่าจะทำเป็นตัวรถแดงหรือรถสองแถวค่ะ หรือว่าจะเป็นรถขนส่งสาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นตู้ทึบแห้ง ตู้ทึบเย็นค่ะ หรือว่าขนส่งพัสดุก็สามารถสอบถามกับทางบูธคิงลองได้เลยค่ะ นอกจากนี้เขายังมีแคมเปญสุดพิเศษให้ด้วย เพียงแค่ออกรถและจองรถภายในงานค่ะ รับ wall box กลับบ้านฟรีค่ะ ยังมีฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งค่ะ และต่อที่สองเลยกับการเช็คระยะค่ะ ฟรี แปด ปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลค่ะ คันแรกที่จะพาทุกคนมารับชมก็จะเป็นตัว Double Cab ค่ะ คันนี้ตั้งแต่บริเวณด้านหน้าตัวรถเนี่ยเขาถือว่าเขาทำออกมาได้สวยนะ ตัวกระจังด้านหน้าที่มีตัวคาดของสัญลักษณ์ของ King Long ค่ะ ที่เป็นโครเมียมขนาดใหญ่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นคาดตั้งแต่โลโก้จนถึงตัวคาดกระจังด้านหน้าเลย ตัวกระจังด้านหน้าจะเป็นสีดำพร้อมกับลวดลายรังผึ้งขนาดใหญ่ค่ะ เพื่อระบายอากาศจากทางด้านหน้า หรือว่ารับอากาศเข้าจากทางด้านหน้าด้วย ตรงนี้ที่เราเห็นค่ะ เห็นไหมเขาบอกว่าประหยัดสูงสุดถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อปี ตัวนี้ก็อย่างเช่นอะไรไม่ว่าจะเป็นการเช็คระยะค่ะ การเติมน้ำมันนั่นเอง มาดูที่ฝั่งด้านข้างกันดีกว่าค่ะ ทางฝั่งด้านข้างตรงนี้ ตัวล้อในตัว Double Cab ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัว Advantage เอส ยู วี เฮ้ยตัวยางชื่อยางนะ แล้วก็จะมีชื่อยางด้านล่างของเขา สัญลักษณ์ของ King Long ทุกคน ปกติอาจิถ่ายให้ทุกคนดูเนี่ย จะเห็นสัญลักษณ์น้อยมากเลย แต่เนี่ยคือสัญลักษณ์ในตัว Double Cab เป็นตัวล้อค่ะ ปัดเงา สีดำเงาด้านใน ด้านนอกจะเป็นสีเงินค่ะ ส่วนสเปคยางที่เขาให้มาจะเป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะ สองสี่ห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด ค่ะ ด้านหน้าเราจะเห็นเป็นดิสเบรกด้วย ไปต่อกันที่ด้านหลังหรือด้านข้างของตัวรถกันบ้างค่ะ ตัวนี้จะมีตัวกระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถไฟเลี้ยวด้านล่างเลย แล้วก็มีตัวคาดตรงกลางที่เป็นสีดำค่ะ ตัวด้ามจับเปิดประตูตรงนี้จะเป็นการแบบวางตำแหน่งให้ดูลงมาแบบนี้นะ เฉียงลงนิดนึง แต่ก็จับการใช้งานได้สะดวกค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกัน นี่ทางฝั่งด้านนี้ก้าวขึ้นมาได้เลย ภายในตัวสี่ประตูเนี่ยจะเป็นเบาะหนังนะทุกคน ตรงนี้ที่เขาจัดแสดงให้ดู เดี๋ยวเราคอยติดตามสเปคกันอีกครั้งหนึ่งด้วย แต่ถือว่าเขาทำออกมาดีนะ กล่องเก็บเอกสารเก็บคู่มือบริเวณคอนโซลด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นสีดำเงาค่ะ ไล่มาจนถึงเกียร์เลย ไปดูด้านหลังกันดีกว่า เขามีตัวบันไดให้นะ ไม่ว่าจะเป็นตัว single cab หรือว่าตัว double cab ค่ะ นี่ทางฝั่งด้านนี้ ของผู้โดยสารด้านหลังค่ะ ก็นั่งได้สะดวกนะ มีตัวเปิดที่เป็นสีเงิน มีที่เท้าแขนตรงนี้ที่เป็นสีดำเงาให้ด้วย มีหนังให้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน เวลาจะขึ้นเข้ามาด้านในก็ก้าวเข้ามาได้สะดวก ฟึบ นี่เข้ามานั่งด้านในแล้ว ตรงด้านนี้มี power outlet charge ด้านในให้ด้วย อึบ หนึ่งจุด อันนี้มีเป็นช่องเก็บของนะ ก็ ใช้งานได้สะดวกนะ ก็ใช้ในบ้านหรือว่าใช้ในเชิงพาณิชย์ขนสัมภาระต่างๆ ในระยะทางจำนวนหนึ่งของเขาก็ถือว่าได้เหมือนกันนะ เขาคาดการณ์ประมาณไว้ค่ะว่าชาร์จเต็มหนึ่งครั้งตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี อยู่ที่ สามร้อย กิโลเมตรค่ะ ด้านหลังกัน นี่กระบะด้านหลังค่ะ กับตัว King Long Dacon อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทางฝั่งด้านนี้ก็จะมีไฟท้ายที่เป็นหลอดฮาโลเจนนะ ตัวสัญลักษณ์ของ King Long ตัวเปิดกระบะด้านท้ายขนาดใหญ่สีดำค่ะ ฟึบ นี่ ตัวกระบะด้านท้ายจะเป็นสีดำ มีพื้นผิวให้ เราสามารถจุของได้เยอะนะ ตรงด้านนี้ก็จะมีตัวซุ้มล้อนิดหน่อย แต่สามารถใช้งานได้ค่ะ อึ๊บ นั่งได้สะดวกด้วย อึ๊บ ไป เปิดปิดการใช้งานได้ค่ะ ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย เขามีตะขอหูเกี่ยวให้ด้วย ด้านซ้าย ด้านขวา มีให้ด้านหลังอีกหนึ่งจุดด้วยค่ะ ไปต่อกันที่ด้านหน้ากันบ้าง double cab ไปแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดู single cab เอาไหนเอานี้เนาะ เป็นหัวกระสือค่ะทุกคน ตัวนี้ แปดแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ หัวกระสือก็นี่เลย ไฟหน้าด้านหน้าเราก็จะเป็นสัญลักษณ์เดียวกันนะ ตัวกระจังด้านหน้าเนี่ย ทุกอย่างรูปแบบให้มาเหมือนกันกับตัว double cab เลย
เรามีเฉพาะแค่วันเสาร์อาทิตย์เฉพาะรอบประชาสัมพันธ์เท่านั้นนะครับ
นี่ค่ะ และถือว่า สวยเหมือนกัน ไปต่อด้านในดีกว่า เพราะว่าเราจะพาไปดูภายในด้วย
ท็อปของประเทศไทย
ก่อนที่จะไปดูภายในจะให้ดูล้อด้านข้างค่ะทางฝั่งของล้อด้านข้างที่ให้มาเท่ากันเลย สองสี่ห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นดิสเบรกเป็นล้อ กระทะเหล็ก จากที่อาจิจับอะมันเหมือนเป็นล้ออลอยนะ เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไร มันมีความแข็งวัสดุคมคมอ่าเขาเรียกว่าแข็งแรงอ่าให้ความแข็งแรง มันเป็นล้อกระทะเหล็กทุกคนด้านนี้ เนี่ยค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นตัวหัวกระสือเขามีบันไดข้างให้ด้วยนะเขามีบันไดข้างให้ด้วย เมื่อกี้นี้มีคนถามในไลฟ์มาแล้วว่าอุ้ยมีบันไดข้างด้วยใช่ค่ะ สามารถขึ้นได้ นี่ เห็นไหมสามารถได้ นิดนึงทุกคนมันขึ้นลงได้สะดวกจะขึ้นอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะก้าวขึ้นแบบนี้ไปเลยก็ได้ นี่ค่ะ เราก็สามารถนั่งได้สะดวกภายในจะเป็นเบาะผ้านะทุกคนถ้าเป็นในตัวหัวกระสือกับตัว single cab ก็ใช้งานได้มีเบรก manual มาให้ ได้ยินเสียงไหมทุกคน <laughs> ไปต่อกันค่ะ อึ๊บ ทางฝั่งอันนี้เราก็จะเห็นเป็นตู้ทึบค่ะ ที่เขาทำมาจัดแสดงโชว์ในบูธ King Long ด้วยกับงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ แล้วจะมีเหล็กด้านข้างตรงนี้เราจะเห็นเลยบริเวณด้านล่างตรงนี้ นี่ค่ะ ให้เราเห็น เพราะว่าข้างหลังเขาเนี่ยช่วงล่างจะเป็นแหนบอยู่นะทุกคน แต่ เพราะอะไรเพราะการบรรทุกใช้งานในการบรรทุก นี่เลย ฝั่งด้านนี้ นี่ค่ะ ถ้าจะเข้าไปก็เข้าไปได้เหมือนกันนะ อึ๊บ <laughs> นี่เข้ามาเลย เข้ามาแล้ว ในนี้ก็สามารถจุของได้ค่ะ เสียงอาจจะก้องนิดนึงนะทุกคน มีไฟ แอล อี ดี มีประตูด้านข้างให้ ถ้าใครสนใจอยากจะได้แบบนี้ ก็สามารถสอบถามกับทางบูธคิงลองได้เลย เผื่อเขาจะให้ทุกคนสามารถใช้งานได้แบบนี้เลย ออกไปก็ไม่ต้องไปหาที่ต่ออุปกรณ์เพิ่มได้ทั้งคันไปแบบนี้เลยค่ะ ไป ไปกันเรื่อยๆอึ๊บ เวลาลงก็ต้องค่อยๆลง ไม่มีที่จับลงอึ๊บ <laughs> นี่ค่ะ ไปดูทางฝั่งของ โอเค